วู้
อ๋อมันมีอ๋อ
เสียงดัง
สดชื่นมากครับท่านผู้ชม ดูดิ
ฝนตก
โอ้ผมมากับฝนนะครับ เราอยู่ที่ไหนกันเพื่อน
อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับทางไป
เขาใหญ่
อันนี้ขายวิดีโอ
หอส่องสัตว์
หอส่องสัตว์นะครับ
ใช่
อยู่ที่ทุ่งป่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
หญ้าคาที่แถวบ้านกูเขาฉีดยากันอ่ะ
หญ้าคาครับผม อ๋อโอเคครับ อันนี้คือมุมวิดีโอจาก Action 2 นะครับ DJI 13 Store ครับ
อ่า
โอ้ขอบคุณการสนับสนุนมากเลยครับ
ขายของก็มา
ถึงแม้จะขโมยมาก็แล้วแต่ครับ
เฮ้ย ยืม
<laughs> ยืมโอเคครับ
ยังไงต้นไม้แล้วหัวใจมองให้เป็นหัวใจนะ
สะดวกมาก
ฮะ มองยังไงเป็นหัวใจ จินตนาการล้ำเลิศ
ไปเดินไป
ถ่ายภาพมึงเอาโทรศัพท์ไป4 เครื่องเลยเพื่อน
อ่ะมึงถือนี้ด้วยมึงถือนี้ด้วย
เอาเหรอลืม วิดีโอเนี่ยเก็บได้ทุก moment ครับ
ตรงนี้สวยมาก
ต้องไปทางใหม่ ทางนี้ไปไม่ได้มันจืด
มันจื้นภาษา
มันตื้น
คือถ้าแปลเป็นภาษากลางก็คือมันชื้นครับ มันเละเทะ
มันจื้นมันจื้น
มันจืด
นี่เราไปตามหลืบนี่ก็ได้ครับ มาเดี๋ยวพาไปก่อนมา
ไม่ไปแล้ว
ไป
เดี๋ยวพาไปก่อน
อย่ากลัวเละ
โอ้ดูดิเห็นทุกคนครับวิวไม่ต้องห่วง
อ๋อนี่ไงน้องแอปอ๋อไม่ใช่มันสุดแค่นั้น
มันไปได้ตอนนั้นอ่ะ
พี่โดนเอ้ยรองเท้าขาวซักอีกนะนี่
อานนท์ขอโทษอานนท์เดี๋ยวเราเสร็จนี้เราไปหาหมูกระทะ
อ๋อหมวกนี่หมวกขายของนี่หว่า
ฮะ
หมวกขายของนี่หว่า หมวก DJI
หมวกก็ขายของอีก
มาเนี่ยขายาวๆครับขายาวๆไป
ห่วย
มานี่
บอกแล้วครับ
เดินตามต้นตีพี่มา
โอ้ยหมวกม่วนเลย
ดูดิ
หลายรอบแล้ว
บรรยากาศน่าหาเห็นมากครับ
มันลอยไปชนที่
ครับ
ถ้าจ่องมีกับมาได้เลย
เร็ว
แบตอึดแบตทนครับต้อง Osmo Action 2 ครับ
มันจะ
DJI 13 Store ครับ
ดีแล้วแหละไม่ใส่รองเท้ามา
โห
อยู่ที่ไหนครับ
ให้น้องแอปพูดก่อน
ที่ ทุ่งหญ้าคาค่ะ
ทุ่งหญ้าคา
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
โอ้ใหญ่จริงเล่นใหญ่ด้วย
เอาวิ่งเอาอยู่นี่
สวัสดีครับ เราจะพาไปกินก้อยหอยผักขม
มึงหิวแล้วเหรอเพื่อน เพื่อนกูหิวแล้วเพื่อน
เราอยู่ไหนคะตอนนี้
มันหิวแล้ว
เปิด
ตอนนี้อยู่ที่
เปิด เปิดคลิปมาเลยได้ของกินแล้ว
ทางไป หอส่องสัตว์
หอส่องสัตว์ครับผม
เขาใหญ่ครับ
เอาหมวกให้เพื่อนใส่ไหมน่ะ
ตอนแรกก็ว่าจะมาดู
เพื่อนบ่เอา เพื่อน
ใส่
ทุ่งหญ้าแหละแต่
ทุ่งหญ้าโซวาน่า
ว่าจะมาดูดอก
ดอกอะไรครับ
แต่ดอกมันหมดแล้ว
เอ้า
มาดูโป่ง
มันแปลนแล้ว
ครับเสือเมฆทหารผ้าบื้
โป่งหน่อย
แสดงว่ามึงสั่ง
อ โคตรเท่โคตรเท่เอ้ยไม่ใช่เหมือน อันเนี้ยพอดีเลยไม้ยาวเนี่ย
นี่ไง
ที่เขาเรียกว่าทุ่งหญ้าคาอะไรสักอย่างที่พี่จองคาแลนมานะครับแต่เนี้ยผมใช่ที่นี่เขามาที่นี่แหละเนี่ยเขาเข้าตรงนี้ด้วยพี่จองคาแลนเข้าฉากนี้
เขามุดตรงนี้น่ะ
ใช่
แสดงว่ายังไม่ดู
แล้วเขาก็เดิน ส่วนอันนี้ผมพี่ขาดแคลนครับผม ขาดแคลนครับ บรรยากาศโอ้โห นี่ครับ มุม
หมดเลยเนี่ย
สวยมาก เสียงธรรมชาติแบบที่แท้ทรูครับ
ชาชู
Hello my friend ลุยลมศักดิ์
ฮัลโหล สวัสดีครับผมจอกคลัง
ครับ คุณ อันนี้ Action ไม่ต้องห่วงเลยครับ Action 2ครับของดีจาก DJI
ไม่ที่มันไม่สวย
นี่ครับ อ๋อถ่ายภาพเหรอเอาน้องแอปหันเข้าเฟรมหน่อยดิ มันอยู่ในคลิปนะเนี่ยมันจะเป็นคลิปท่องเที่ยวเรา นี่ครับ
เอาอันนี้มันถ่ายคลิป
สวยจัง
สวยดิ Action DJI
อัน
บีบีบี
นี้เมฆ
ระวังหมื่น
เนี่ย
ฮะ
พี่ปิงสวยมาก
อันนี้สวย
มันจะมีอยู่ท่านหนึ่งครับ เขาจะชอบ เข้าป่าเข้าหลืบเฮ้ยถ่ายคู่ถ่ายคู่ ระวังหมื่นวะสั้นสุดมาด้วยกันเลยเนี่ยเห็นทุกคนไม่ต้องห่วงเนี่ย
โอเค
ดูดิ อาจจะยาว8 เมตรก็ได้อะ
เออครั้งนี้มี
ดูดิ
มันยาวได้เยอะกว่านี้
อยู่แล้ว
1.5 เมตรเอาไปอีกไปอีกเพื่อนควบคุมผ่านกล้องได้เลยนะ
มานี่มานี่เดี๋ยว
อ่ะมึงถือมึงถือมึงถือ
ไม่มึงจับไป
อ่ะ
จับไป
จะไปฮะ
ได้แค่นี้เหรอ
อ่ะ สุดแล้ว 1.5 เมตร
จริงๆถ้ามากับแฟนแค่สองคนคงไม่สนุก
เอาแล้ว
นี่
เท่านี้นะ
ต่ออีก
มันได้กัดกันมันได้อะไรกันเยอะ
มันไม่วุ่นมันไม่วุ่นวาย
โอ้
มาก
เจ้าจอร์ด
มาก
นี่ครับ เสียงธรรมชาติมากๆ
มึงเหน็บ <laughs> มึงเหน็บโดน <laughs> มึงเหน็บไปนี่โดน
มามุมนี้มุมนี้มุมนี้มา
เออ เอกสารโดน
มันไม่โค้งเธอเนี่ย
โอ้ทุกคน เดี๋ยวเรามาสูดอากาศทางนี้เร็ว
ทำไมมีรถวิ่งลงมาด้วย
ดูดิ บอกเลยครับ ข้อดีของไม้ DJI ครับดูดียาว 1.5 เมตร
ยาวมาก
ยาวมาก
ยาวมากๆไปทางนี้อิงไปทางนี้
ดูดินู่นครับ ไม่ต้องใช้โดรนแล้ว ดูดิเพื่อน ไม่ต้องใช้โดรนแล้วเนี่ยจุ๋มจิ๋ม
โดนไม่จำเป็นแล้ว
น้องแอปมาไอ้นนท์ โดรนบินไม่ได้เราก็มีกล้องครับ
มามุมนี้แหละโอเคแล้วมีหมอก
อันนี้มันกดถ่ายเมฆ มันกดถ่ายภาพนิ่งผ่านมือถือได้นะ
นี่ถ่ายตรงนี้ให้หน่อย
ถ่ายคนเดียวเหรอ
กดผ่านภาพนิ่งถ่ายมือถือได้นะมุมสูงเนี่ย
ดูดินี่ตึกสี่เหลี่ยมอยู่ คนยางรัดอยู่
โอ้
เดี๋ยวให้พี่เขาถ่าย
ดูดิ ไม่ต้องใช้แล้วโดรนอ่ะ
ได้ไหม
หนึ่งสองสาม
กูว่ามึงไม่ตัด
หันหลังหันหลังด้วย
ฮะ
กูว่ามึงไม่ตัด
กูได้เพื่อน
เอา
หนึ่งสองสาม
อ่ะหนึ่งสองสาม
แต่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนะไม่ได้ฟังจากมึง
เดินไปเลย เดินไปเลย เดินไป เดินปกติ ไปเลยกล้องเราตั้ง
ยางสวยงามมาก
เมื่อกี้กูถ่ายเปล่าวะ
ไม่เนี่ย
อ้าว เพื่อนเราก็ตลกลงแล้ว อานนท์ แล้วห้องน้ำอยู่ตรงไหนประเด็นอะ
ไม่มี
อ้าวอานนท์มันก็มีค่าเท่าเดิมเพื่อน วิ่งมาวิ่งวิ่ง
เหยียดรองเท้าพี่อิงอ่ะ
แบตจะหมดแล้ว
ให้หมดเลยแบตอ่ะ
เขาแบงค์ไม่ได้มาก็หมดก็เอาแค่นั้นเพื่อน บอกให้หยิบมาโทรศัพท์ไม่ได้
ตรงนั้นมีบ้านคนด้วย มีบ้านคนด้วยนะ
ครับ
อันนี้กีบบัว
อยากกลับแล้วอ่ะ
ไม่รู้ป้าอยากกลับก็กลับไปเอาบรรยากาศกันไหม
นี่ไงก็บอกแล้วว่าสิ้นสุดตรงนี้ก็คือตรงนี้ไง
อ๋อ
ว้าว Oh my god ว้าว